เงินชาวล้านก็เอา เอองัวชามโตก็เอาบัดไปไปฆ่าเฮาบัดฆ่าเชื่อชีเครือมอนชีหน่วยชาติชีปืนแพ้ชีวาบ่อยากเฮ็ดให้เฮา เออชำนั้นมึงยังบ่เอามึงสมกันกับบักขี่ม้านั่นพอดี เรื่องเขาโทรมาหาข่อยพวกมัน ว่าให้ชามล้านข่อยว่าใช้ว่าชีล้านเอาชีล้านเก่าว่ะเนี่ย เอาโลดแหละ
ระวังสมัครน้ำเด้อ
มันช่วยแล้ว ในในเดือนนี้มันช่วยแล้ว
เป็นเดือนซวย
ไปขอขักแน่แล้วเอาเงินเอาคำค่า ดองก็ให้ค่าหยังก็ให้คำก็เอา ให้เบิดแหละ ไปมั่งว่าในใหม่
เอาคำบ่ได้
อันนี้ว่ามันช่วย
เอาคืนบ่คำ คำบ่ได้เอาคืนบ่
อันนี้ก็
คำบ่ได้มาคืนบ่
เอาขึ้นเบิด บัดนี้เราไปถามบ่นั่นเฮือนบ่เฮาเช่าหัน บ่แม่นเราบ่มีเงินใดว่าฉะนั้นเฮือนนั่นน่ะเว้านั่น แต่คำเราถือมาน่ะห้าบาท เราออกมาให้คอยเบิ่งข้างในว่าซั่น อ๋อกูบัดนี้แม่แม่ได้ไปถามน่ะ
เสียดายบ่บัดนี้
เอา เสียดายแล้วบัดนี้ยังว่ามาพอดีสิบเอ็ดโมงก็อ้ายทำลงเฮือนซะคืนนึงไปเข้าหมออยู่โกเทพหรือไปหาเบิดทีละ
ทำลงเฮือน
ก็บ่อยห้องน้ำล้างจะกลับมาก่อนกลับมาก่อนนี่อย่างเนาะ
คอยเฮาบ่จักเบอร์โทรคอยบ่จักเบอร์โทรคอยสิโทรไปใช้โอ๊ยคำจะนอนแล้วสิไปเยี่ยมมันอยู่ห้องหมอนั่น อืมบ่จักเบอร์โทรซะอย่า แน่นั่นแหละไปที่น้องเฮา ลูกหลานกันดีเด้อ อำลาค่าจ้างเด้อ
ไปทางใดอย่าพาไป บ่ไปเย็นๆ
บางเทื่อคนก็สิลงชีวิไลบ่รู้รักชามก็บ่จักสิไปหาไอ้นายขมิ้นบ่รู้
ไปไปเบิดแล้ว
ไอ้นายขมิ้นมันบ่ว่าโอ้จนบอดโทรศัพท์พุ่นน่ะโอ้ยคนรับคนอยากนอน อ่า ฉันเราคักนั่น เราว่าจะไปกินป่า เอา มาโลแล้วป่านั่นเอามาจะคนนะวางห้าห้าผู้เดียวฟังแห่ลงมาหนึ่งห้าคน อยากกินบ่เบิด
บ่ได้ยาวเนาะ
นี่แหละพอตู้ก้อนแล้วก็หมักคนตรงๆนี่แหละเรา
แม่น
มักคือบ่มักก็บอกว่าตรงๆแล้วมักคน
เอาแล้วบอกบอกวันนี้มันสบายนะเฮาบ่มีทางของเนาะ
มีทางข้อแม่น
อันนี้ว่าคือกันกับนายขมิ้นพังพังมึงก่อนว่ะ
โดย
นี่มันนังกี่
มานั่งสิถาม
พังเบิ่งก่อน
เออมาโลดมา
พังยัง
เป็นยัง
คอยว่าพังลำยังใครได้พังร้องพังลำมันยังม่วนเลยเนาะ
แม่นอยู่
พังความคิดคนเจ้าหมู่สิคิดอะไรโอ้ยเช้าเช้า
เขาคิดอยู่ในใจครับบ่ได้เนาะดูเนาะ
คือเช้าอันอันนั้น อยู่
ยังสูงออก
บ่อนทิศอองพาไปนั่นใครแน่เราไปอยู่ใช้เรานี่ชะม้อยอยู่เราอ่ะ
ดู
ให้อันชาวหน้ามานั่งกันนี่
น่ะชายหน้ามานั่งนี่ก็ได้ นั่งชื่อข่อยก็สินั่งนำไปหยัง
ย่านบ่
เขาเว้าจังซี่ได้ท้าความโบราณเขาเว้า
เจ้าย่านละบ่ย่านหยัง
ค่อยบ่อยากกินหญ้าบ่ให้คมคอหัก
โดย
อะยังก็
หมูว่าหมูบ่กินห้ำอย่าได้ตีดังมือเพิ่นว่าสินะเรานั่งอยู่ผู้บ่จับสิให้เรายับมานี่เราก็บ่ยับแหละเนาะมันบ่พอใจ
โดย
เออแม่นยังคือกัน ของหวานก็เป็นของสุก
โดย
แม่นบ่แหละหรือผิด เห็นบอกเขาโทรว่าดูพลานแล้วเจ้าเว้าคักเลยเนาะป่าจงขึ้นมาพี่นะเราหมูตัวนั้นก็ได้นั่นเรื่องเมียนี่อันชุบเผาเว้า มีมือหนึ่งคนขึ้นไปเด้อว่ะอยู่อัน เมืองพีนนี่เท่านั้นมานะเราอ่ะเขาจะเห็นหน้าเจ้านี่ อืดเพียงเราชาวกองพูนอยู่ที่ว่าแถวบ้าน ฉันเจ้าไปขอเขาเห็นแล้วว่ะงามกว่ายังมีว่าเอาแหละ ว่าคักแท้เท่านี้
น้องนะ สำหรับพ่อเจ้าพ่อใหญ่สะเบงกับพ่อใหญ่นี่ตัวไรอันอันดูดีกว่าเอ้า
ผู้ใด
เลยขอถามมา
ไปเผาแสวงมาหาคือเดียวคือว่าเออคือว่า
คือว่า เนาะ
มักแท้มักว่าเนาะ
เป็นหยัง
เป็นอะไร
ใครกว่าคนนี้
ใครกว่า
ใครกลัวแบบไรเอาใครกลัวแบบไร
อ้าว เป็นอะไรแบบว่าย่านอาถือตัวคือเก่าบ่ ตอนอาเถาแสวงมาก็คืออ่ะเราตัวเนาะตอนนั้นเนาะก็เลยย่านคือเก่าบ่ เออ
เราบ่ได้ตัวได้นี่เราห่อมาเลยนี่นะพร้อมแต่งเลยรอนี่นะ
พร้อมสิมาพร้อมนี่
อืม
คนนี้นี่นะมันจักหน่อยมันถึงเอาพวกเขา แม่มึงรู้กับบ่แม่นความข่อย
มักพวกเขานี่บ่
มีเงินหลายๆเนาะ
มักพวกเขามันบ่
เออ
อืม
เปใส่เปใส่
แต่ผู้ชาย
หลง หลงโลดอันนี้เลอน้ำ
เลือเลือน้ำเงินอีก
เออเลอน้ำเงิน คันผู้เขาจะได้ไปเป็นเฮือนเป็นชาติเป็นดั้งเป็นเดิมบ่เอานะอย่าอย่าอย่า มันถึกแล้ว เห็นบ่เมียอันผู้ชาวผู้ไปขอนะ ป้ามาจะชื่อมาข่างัวในตลาดตัวเองให้เฒ่าแก่ในโฮมกิน บัดเบ้าคนสุดท้ายหัวจักมันเบิดแล้วโอ้มันชมนะนะคันเฮานั่นคำบาทเอา เออเงินชาวล้านก็เอา เอองัวชามโตก็เอาบัดไปไปฆ่าเฮาบัดฆ่าเชื่อชีเครือมอนชีหน่วยชาติชีปืนแพ้ชีวาบ่อยากเฮ็ดให้เฮา โยบัดฮีดเจ้าเคยหับเบิดแหละ ปานนั้นเฮาว่าอาญาจะจังซี่ซะท่านที่น้องเดี๋ยวนี้นะมันเป็นจังซี่แล้วเขาสิเฮ็ดจังซี่ซะ เมื่อแล้วเขาสิชื่ออันมอนนั่นแพ้หมอนมาให้เจ้ายัดนี่นะเฮือนข่อยมีเชื่อมายัดข่อยยัดบ่เป็น โห กินข้าวเป็นบ่เขาอ่ะ เขาถามครับเมื่อข่อยก็เฮ็ดหยังบ่เป็นนะข่อยนั่งอยู่ เอาโกยว่าอีแม่กูย ไปไปไปไหนแต่นี่วะลงเฮือนเหย่าเหย่ารถพ่อบ้านก็จนบ่กินฮอดเขา เขาหายเด้อ้ายฉันอ้ายก็บ่เตะลงเฮือนแล้วคืนนี่มันอ้ายหายเด้บัดนี้ เออชำนั้นมึงยังบ่เอามึงชมกันกับบักขี่ม้าน่ะพอดีกับมึงน่ะเพียงไผใหญ่อยู่ในเฮือนนี่อันเว้ากัน กับอ้ายน่ะโธ่มึงยังใหญ่อยู่บ่ตีพันเพื่อน ไปเข้าหมอแน่พอดีกันชำนั้น บัดขัวเข้ามาเด้เดี๋ยวมึงช้อนรถทะเลทะเลไป พูดออกโคเช่พุ่น ผู้ดีกันเขาไปนอนบ้านพักคืนหนึ่งสองคืนเขาจงมา มักแนวนั้นมายิงนี่
มักพวกเขา
มักพวกเขา
พวกเขาได้เงินหลาย
เอาเลย ของมัน ชื่อนี่มันบ่ได้แซ่บของของหลักไหล
แม่นวะ
เออแม่นนั่นไหนลูกหลานนี่ของหลักนี่โอ้ยหลักกินหลัก ใช่นี่ไม่ใช่มันแซ่บ
แม่นบ่
เอาแล้วแนวนั้นไหมเรื่องอย่าง
เฮ็ดได้บ่เฒ่าบ่เฒ่าเคยลองฮู้เฮ็ดมาก่อนบ่จังฮู้
เอาแล้วค่อยนั้นผ่านมาแพงแล้ว
อืมเฉพาะจังฮู้แล้ว
ค่อยถือประสบการณ์นี่ค่อยเอาเมียโคกค่อย ไปเล่นชาวชาวบ้านนุ่นหังนี่นุ่นหังนุ่นแหง
โดย
ชาวชาวเท้าชื่อเรา ไปเมื่อนี้ก็ไปไปดินน้ำมื้อหน้าก็ไปไปไปมาหรือว่าคนอนุญาตแล้วมานที่บัดนี้หลายเทื่อไปมาน เจ้าก็มานกบไม่มันก็จักอย่างมาใหม่ตัวเองเนี่ยเขานั่นแชนหากระมัวตัวนึง พ่อก็ให้พ่อพ่อให้ก็ให้พ่อให้ ป้าเธอเมียบอกผู้ชาวก็บอกไปบักใหญ่เลย พูดขึ้นไปอยู่อัน ลงไปอยู่ละหาน้ำไปเอาเมียอยู่หันอีกบัดนี้
ตื้อ
แน่นอนแหละมาก็บ่
มาเตรียมพร้อมมื้อนี้เนาะ
ผิดหวังเลย
ผู้สาวก็บ่ซ้ำ
อันนี้ เรายังว่าเนี่ยนี่ละมันก็สบายเว่า
สบายเข้าใจไว้ง่ายเนาะ
เออสบายพังได้
แม่น
ถ้าว่าเราว่าให้คล้องนี่ก็ยังสิไปคล้องอีกบ่ได้เลย
อันนี้ได้มามักคือมักบ่มักคือบ่มักเนาะ
อืม
เราบอกตรงๆโลด
แล้วเนาะ
เอาแล้วครับบ่ได้ก็ได้
เตรียมสินสอดมาอย่างที่พร้อมครบถ้วน
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้แห่เลย
เตรียมพร้อมข้างแน่เนาะ
ผิดหวังคือเก่าเนาะตู้
เอออย่านะ
น้องแอนเพิ่นมีเฮือนมีซานมีไห่มีนา
คอย
งัวควายเพิ่นก็มีนะ น้องไปอยู่นำเพิ่นนี่สุขสบายเลย
เว้ยเรา มึงเล่าก็มันบ่แม่นสิสมฐานะว่าไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปล้างมือแล้วเอาเข้ามากิน กินยาแล้วนอน
อืม
มันถึงในนั้นฉันเราก็บ่จะได้แล้วคนนั่นนั่น โอ้ยเอา ไปไปลงตลาดไปว่าฉันขี่เรือไปชื่ออันนี้เท่าไรอันนั้นเท่าไรมาอ๋อเฮ้ยเฮ็ดแล้วเลย บ่บ่ชื่อชับอันของมาเฮ็ดเองนั่นชื่อในวัตถุช้ำอีก มันสิถูก
ทุกว่า
หัวช่างเอาในนั้นเนาะคนไทยเขาในนั้นไหน เออคนไทยก็มีเมียละบ่นี่นั่นบ่แม่นมันบ่มีเมียได้บักอันนี้น่ะมาหาเรานี่ โอ้เปิดจักว่าเมียเรา
เจ้าเห็นแล้วบ่
โอ้โหยถามค่อยนี่ บักมาหาเรานี่นั่น
คิดว่าเราเห็นหน้า
หัวเขาใดหากเราจะถึกแล้วนั่นน่ะ
เราหูจักกันอยู่
คันเราเราเอาผู้นี้น่ะชุดใจเราแหละอย่าเรา
ค่อยกันสิคือเรา
เฮาน่ะมีงัวมีควายมีไห่มีนามีหมูมีไก่ไปมันถูกได้คนเห็นอย่างไร
แม่นอะไร
จักก็ได้เกลือไก่เห็นบ่เมื่อเช้ามาเอาเข่าใส่
นี่วะ
กูกูไก่เนาะอยากกินตัวใดกินได้ได้นี่ของเขาเอง
คันว่าในนั้นต้นเราก็มีแน่นั่นน่ะ
แสดงว่าค่อยกับบ่ต่างกับทุกก้อนเด้อเนาะ
รู้จักนะตู้
ต่างกันแล้ว
ต่างไปได้
เจ้าบ่ได้เจ็ดได้แปด
อยู่ต่างอยู่จ้ะ
ยอมเจ้า
นั่นเห็นบ่ว่าเราโทร
ผู้บ่าวเราโทรมา
ติดติดอยู่นี่เอ้าก็เห็นลงกันนี่เนาะแฮงโทรมาไวๆแล้วบัดนี้ช้ำช้ำที่ชายเลยโทรมานี่
แม่นจักบ่
ผู้บ่าวบ่โทรหาแล้วน้อยนะ
บ่ฮับเพิ่นโลด
หมู่แบบ
เป็นหมู่คือบ่
ไรหมู่แบบไร
อืม
แต่เงินเราก็บ่ได้น้อย
อย่าท่านเจ้าผมว่าอย่าซบตากับเราแม้แต่นาทีเดียว
เดี๋ยวเจ้าสิ
ไปเถอะ
อยู่บ่ได้กินบ่เป็น
ลงไหลแท้
แม่น
เนาะพอเรา
คิดกินน้ำมาปิดอะปิดอะ
ไปไปไปเมื่อไปเลิกกันไป
เมื่อยัง
เลิกกันแล้ววันนี้
อย่างเมื่อแล้ว
จากเมื่อแล้ว
เลิกกันแล้วบานนี้
เลิกแล้ว
อยู่ไป
อยู่ยังอยู่ไปเสียเวลา
มีแต่เสียเวลา
เขาท่าคอยกระท่าเดี๋ยวจะพูด
ผู้สาวกับบ่เอาน้ำเนาะมากัน
เช้าเช้าจ้าเช้า
หาผู้ใหม่อีกเลยเนาะ
ของของไฟเนี่ย
ไม่ไฟได้บ่ได้อันผู้สาวสิเมื่อเลยนี่
ไม่บอก
ให้เพิ่นเมื่อเนาะเพิ่นเมื่อแล้วมัน
ครับเราอันอันใช้อันเจ้าเดออกมาให้คนเบิ่งวานในแรงวานในหัวอีอีน่ะแม่นบ่หรือว่าของปลอม
ของจริงนี่แหละ
เว้าอีหลีอยู่บ้านเจ้า
ดูคนแหละทางเข้ามาคนละเจ้าสิไปซะบ่
เอาไปนะเดี๋ยวนี้เห็นแล้ว
มีแต่สิเมื่อ
เห็นแล้ววานนี่นะคันเจ้าพาไปก็ไปกับทิดอง
อยากไปอีกบ่
ฮะ
อยากไปอีกบ่
ไปอีกต่อหน้าเลยนี่นะแต่ว่าคนที่โทรบอกว่าให้เขาถ่ายอยู่หันเขาที่บ้านผัวนั่น
คนนี่เด้ซะเป็นจังได
เอาที่เป็นไหนเรามันพอใจว่าสิอยู่มันไม่ใช่อีกเผาหน้าหมู่เจ้าชิชามาเผาบ่
โดยโดยโดย
เอาแล้วว่าไปเนาะคนบ่เผาหน้าไผได้ข่อยเจ้าหน่อยว่างัวมากินเขามันสิเป็นโทษได้หั่นน่ะ
โทษ
เจ้าเผาบ่กุ้มหน้าเขา
อืม
มันนังมีเลยไปหาบอนใหม่ฉันดีกว่าเด้สิมันเสียเวลาสิเว้ายากไปจังแต่บ่มีแต่เราเนี่ยวะคนอื่นก็ยังมีอยู่
โดยโดย
เออข่อยว่าแจ้งๆได้นี่แหละ
พอดีมามักกับพาผู้ใหม่เนาะ
เอาแล้วค่อยมาแต่วานนี่แม่นบ่มาแต่พุ่นบ้านผักพุ่นก็บ่มีแต่เราหั่นข่อยก็มันยังมาพออีกผู้นี้ผู้นี้ก็บ่พอใจไปอีกผู้ใหม่อีก
ไปเลยเลย
ไปเห็นแล้วแรงว่านี่
สิไปจนได้บ่เนี่ย
นี่ก็บ่ทันนะว่าเนาะไปดินน่ะมันม่วนเพราะมันค่ำ
อืมไปเช้าค่ำค่ำหลังจากเมื่อเนาะ
ค่ำเลยเมื่อเขาผู้มาปัวให้เขาเขาถ่ายอยู่หั่น
อืม
เขาเขาเมื่อไปยังอีกเมื่อก็บ่มีผู้นึ่งข้าวให้กินไปหาผู้เมื่อนึ่งข้าวก่อน
เขา
เอาแล้ว
ในแค่หน้าไปรอ
ข้าวเต็มเหล้ายังร้อยสามสิบศอก
แถวนี้
เดี๋ยวนี้
แถวแถวนี้ก็โสดบ่ได้ตู้เอ้ยนี่ฮะถามได้ทางหน้านี่
โชค
เออผมถามได้ทางหน้านี่ตู้
ถือกล้องข้างหน้า
โสดบ่ได้แต่ลายนะ หลายคนนี่กันยังบ่ทันได้มีครอบมีครัวได้หั่นน่ะ
อย่า
ได้
มันมีคนมีครัวดอกลูกติดซื่อ
จักว่าสิเมื่อนะมาจักเนาะ
แม่น
ไปหาแล้วไปบ่
ลูกติดจะซื้อบ่ใช่ปัญหาหรอ
โอนชายมาใช้คอยวัดนี่แหละ ไปรถพาคอยไปรถ คอยจะลงหลักชามเนี่ยนี่นี่กลับมัน
ไปรักษามาละบาดนี่
บ่มันมีเรียกในหลักชามมันนะ
เห็นไหมข้างนอกเห็นหน้ากับบ่บ่ใช่ได้
ยากได้พ่อเฒ่า
ได้ก็บ่มักเนาะ
ล่ะเรามีเวียกเนาะพ่อเฒ่าเนาะแหล่ง
แหละโทษ
ที่
แต่ละมื้อบ่ได้อยู่
ปิดเวลาเป็นเงินได้พ่อเฒ่านะ
ไปขึ้นเมื่อแล้วเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่าขึ้นก็หมดเวลาเมื่อเลยได้จนครึ่งชั่วโมงเลยเพิ่นมานั่งนี่เนาะ
จักว่าน้องเห็นนะอายไปจักอันนี้ให้เฮายืนลาย
มันบ่อายแล้วคนจะมีไปอาย
เราบ่งอกแล้วเนาะ
ได้ลูกยังคิดไปอายเจ้า
ประตูเพิ่นเว้าถูกใจ
เนาะค่อยบ่อายไผอีกเห็นบ่ไทยเมืองพีนโทรมาบ่เจ้าคักอะไรม่วนเลยโอ้ของแม่เขาสิคุยอีกมันสิอำความเว้าอีกบ่บ่อำเนาะ
มาเห็นหน้าแล้วเพิ่นเฒ่าบ่น้องไอ้นาน้องไอ้นาว่าประตูนี่เฒ่า
เท่าแล้วบ่เนาะ
เพิ่นก็เกิดก่อนโดนเติบเนาะก็เฒ่าแล้ว
แต่เพิ่นสามารถ
โอ้ยังอีกอะนะ
ดูแลเจ้าได้
อันนี้บ่ของสิมามาอันคอน่ะ
บ่ขายเขาเช่านี้นี่นะ
เตรียมขายมาเรียบร้อย
ใช่
เอาแล้ว
อ๋อบ่ธรรมดา
คอยมาชูเพื่อนเขาก็ขายคอยเอาในเพื่อนเขาแล้วนี่
โอ้
เด็กเนาะผู้
ชิ้นพื้นแพรว่า
แพรว่า
เงินก็ดี
เงินอีก
พี่น้อง
ว้าโต
เงินนี่เนาะบ่มีเงินไผสิไปชูดให้ไผสิถือเนาะ
โดย
มื้อเช้านี่
อันชิ้นนั้น
มีเงินนำอีกจักล้านตู้
ชับอายุชับนี่นั่นไปนุ่งอยู่ในเฮือนคอยนั้นยัดไปก่อนชิ้น
บ่หมดเนาะเรา
ชับสี่ร้อยผืนเนาะ
แม่นแท้เงินตู้น่ะ
ชิ้นเป็นลาย
คนบ่มีหมอไว้
ออกมาเช้านี่ชั่วโมงเดียวก็ได้เป็นล้านเนาะพ่อเนาะ
สามล้าน
หุ่นนะไม่ธรรมดาเด้
ให้ไปอยู่นำน่ะสบายเนาะ
อันนี้ยังว่า
สบายไผไปอยู่นะพ่อเฒ่านะ
ยังว่าทิดอ่องเนาะคอยไปผู้เดียวคอย
มีแต่ทิศอองหูใจพ่อเฒ่าเดี๋ยวนี้นะ
คันว่าไปนั่นทิศรถคอยปิ่นแล้วมีอาการรู้
ได้บ่
คอยจะว่าหาเบิ่งเมียซะก่อนบัดนี้คอยจะเอาเมียสุดท้ายได้บัดนี้ได้
สุดท้ายบ่พ่อเฒ่า
สุดท้ายบัดนี้คอยจะให้หมอชูดคอยก็จะเอาเทวดาลงมาชูดให้
ป้า
ชูดขวัญได้
เชิญเอารถเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เพิ่นก็สิลงมาอยู่บ่เนาะ
มาแล้วขอเชิญเพิ่นเลย
อืม
เอาต้มไก่ได้เชิญเทียนหาคู่
เอาต้มไก่บ่
มาเป็นหมอชูดให้ข่อยมาโลดนี่นะ
มีวิธีของตู้จานเดี๋ยวนี้นะคนคือเฮานี่บ่สามารถฮู้ได้
ก็เพิ่นบ่บอกจังซี่ติ
แม่น
เอ้าบัดนี้เนาะมาก็บ่เว้านำผู้สาวก็
นำบ่
เว้าเนาะเว้านำก็หมู่บ่เว้านำโตสิเว้าแต่โตผู้เดียวนี่
เว้าผู้เดียวเนาะ
สำคัญก็เว้านะพระนิจีอยู่ในวัดหั่นแหล้ว บ่ปากบ่เว้าหยัง คันไปเอาเป็นเมียนั่น โอ้ย
เป็นอะไร
อันนี้นะ ด่าอยู่บนมือ
ด่า
คนวันนี้นะคนบ่ปาก
ด่าเก่งสิบ่
แม่น
แม่นบ่
เท่านั้นอยู่เวียงจันทน์เราว่าเจ้าชัวเอาเด้อคนบ่ปากบ่ตินั่นเราเอาผู้ด่าดูๆนั่น ผู้นั้นเป็นเฮือนเจ้าเรา หนึ่งมาเด้อเราแมตแปดสิบแมตหกสิบอย่างชุดชุดแมตหกสิบเรา
ให้เอาคนแบบนี้พ่อเฒ่าเอา
เออเราเราบอกมา
ให้เอาคนแบบด่าเก่งๆมันบ่
เราเห็นแล้วได้คนอยู่นี่เราเห็นแล้ว
กลับมาบ้านมาเฮือนจึงบ่โศกบ่เหงา
เราไปละ เขาไปหันไปนี่มาแล้ว บักหามึงมาจะใช้เอาอีนั่นเรา
เอาอีนั่น
เราเอาได้อาจจะไปเอาได้นั่งเฉยอยู่นั่น
เออ
กันเดียวเห็นนานบักหามึงมามาใช้ไปฉัน อีนั่นเป็นเฮือนเรา
เป็นเฮือนเว้าคำแบบนั้นนะ
มันมันแพ้เฮาแล้วมันมูนี้ไปใช้เรา
คนเงียบๆนี่บ่เป็นเฮือนมันบ่
เรามาคิดเบิ่งเมียเฮาเอาไผกันนี่เอาไผนี่เราเอาอีนั่นเราเอาอีบักหามึงมาใช้นะ มาไปสิเด้อๆจังหน่อยกับมึงไปเมียของไผอย่างฉันสิเอาโลเด้อเราอ่ะ พวก เอาได้ได้ว่าแน่นั่นก็ดีบ่ได้ก็เอาได้เราอ่ะมันเป็นเฮือนเราอ่ะ เป็น
สต็อกเต็มเลยนะ
ฮะ
สต็อกเต็มแล้ว นะหยกจอกอีเลยว่ามันเมาเลยบ่
เมาน้ำเมาน้ำเมาน้ำละลาบ่
ว่าเจ้าบ่ได้เมาบ่เนี่ย เจ้าบ่ได้เมาบ่ตุจาน
ลงคลิป
เมาหยัง
แต่ละคน
เอาเห็นหยกจอกตลอด
น้ำละลา
เออ
ขอแห้งเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวว่ามันสี่สิบห้าสิบดีกรีนะ
เมาหลายเนาะบ่หลายขอแห้งเลย
ธรรมดา
เว้าผู้สาวก็บ่นำบัดนี้
ฮะ
มาเห็นผู้สาวบ่ได้พา
บ่เฮายางมาขี่รถมาเฮือนสวัสดอยู่เฮือนสวัสดขายเครื่อง อาหารบ่เตียงทอง